วันนี้เรามาทำขนมเทียนกันนะคะ ขนมเทียนไส้โบราณนะคะ เรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของไส้นะคะ จะมีถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งและตำมาแล้ว 500 กรัมนะคะ หอมแดง 200 กรัมนะคะ สับละเอียดมาแล้วนะคะ พริกไทยป่น 2 ช้อนโต๊ะ นะคะ เกลือป่น 1 ช้อนโต๊ะและอีก 1 ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย 150 กรัมนะคะ และมะพร้าวทึนทึกขูดละเอียดนะคะ ขูดขาวนะคะ 100 กรัมนะคะ เรานำส่วนผสมทั้งหมดนี้ ผสมกันนะคะ และผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอมออกมาเป็นปั้นเป็นก้อนได้นะคะ แล้วมาดูส่วนผสมของน้ำ ตัวที่เป็นแป้งนะคะ ตัวที่เป็นแป้งก็มี แป้งข้าวเหนียว 500 กรัมนะคะ น้ำตาลปี๊บ 500 กรัม น้ำเปล่า 1 ถ้วยนะคะ น้ำมันพืชครึ่งถ้วยนะคะ นี่นะคะ เรานำ ส่วนของเหลวน้ำมันนะคะ แล้วก็น้ำตาลกับน้ำนี่เคี่ยวให้ละลายนะคะ เคี่ยวให้ละลายแล้วอุ่นนะคะ อุ่นยกลงไว้นะคะ แล้วเรานำมาผสมแป้งนะคะ ผสมแป้งข้าวเหนียวรอไว้เลยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงให้แป้ง แตกตัวนะคะ แล้วเราไปกวนไส้ รอเพื่อห่อนะคะ ค่ะ เรามานวดแป้งกันก่อนนะคะ เรามานวดแป้งกันก่อนนะคะ เราใส่น้ำเชื่อมนวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ แป้ง ใส่ทีละน้อยละน้อยแล้วเราก็ นวดไปเรื่อยๆจนปั้นก้อนได้นะคะ นวดเสร็จแล้วเราพักแป้งไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ พักแป้งไว้ 3 ชั่วโมง แล้วพอถึงขนาดนี้เราใช้มือลงนวดเลยนะคะ เรามานวดกัน เรานวดแล้วเราใส่น้ำมันพืชนะคะ พอเราใส่น้ำมาพอดีแล้ว เราน้ำมันพืชนวดไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งเราเนียนปั้นก้อนได้นะคะ จนแป้งเราเนียนนะ แล้วเราไปพักไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ เนี่ยเกือบได้แล้วนะคะ เรานวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดไปเรื่อยๆ เกือบได้แล้ว พอเรานวดได้ที่แล้วแป้งจะมีลักษณะนี้นะคะ จะเนียนเลยนะคะ จะเนียนเลย แล้วเราพักแป้งไว้3ชั่วโมงนะคะ แล้วเรามาห่อกัน ตอนนี้เราช่วงรอแป้งเราไปผัดไส้กันนะคะ ไปผัดไส้ขนมเทียนกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อน เอาหอมแดงลงไปเจียวให้เหลืองหอมนะคะ ลงไปเจียวให้เหลืองหอม แล้วเราตามด้วยถั่วที่เราตำมาแล้วเลยนะคะ ตามด้วยถั่วเลยนะ เราผัดให้ได้ที่นะคะ แล้วเติมส่วนผสมทั้งหลายนะคะ พอเรากวนไส้ขนมเทียนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาห่อกันนะคะ เรามาห่อกันเลย เราลองชิมไส้ดูก็ได้ไส้อร่อยมากเลยนะคะ ตัวแป้งก็อร่อยมากเลยนะคะ เราล้างมือมาให้สะอาดแล้วนะคะ ใบตอง ทุกสิ่งทุกอย่างเราสะอาดมาหมดแล้วนะคะ ใบตองเราเช็ดสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราฉีกใบตองลักษณะนี้เลยนะ กว้าง4นิ้วนะคะ ยาว7นิ้ว 6นิ้วก็ได้นะคะ แล้วเรา มีตัวรองมาด้วยนะคะ เราตัดใบตองตัวนี้รองมาเผื่อแป้งไหลเวลาเรานึ่งนะคะ เรามาปั้นไส้กันเลย ปั้นไส้ประมาณนี้นะคะ ปั้นเป็นวงกลม แล้วแป้งก็เหมือนกัน แป้งเราหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านการหมักมา3ชั่วโมงแล้วนะคะ เราแผ่แป้งออกเลยนะ เพื่อให้หุ้มไส้ได้ เราหุ้มไส้ให้มิดนะคะ หุ้มไส้ให้มิดเราลงในน้ำมันที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ สูตรนี้จะอ่อนนุ่ม แป้งเหนียวไม่แข็งนะคะ ไม่แข็งกระด้าง แป้งจะนุ่มมากเลยนะคะ นี่ ไปทำตามเลยนะคะ ทำตามได้เลย นี่นะคะ เราแผ่แป้งไว้อย่างนี้นะคะ เราประกบใบตองแบบนี้เลยนะคะ นี่แบบโบราณเลยนะคะ โบราณห่อง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วเราจับแป้งมาใส่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ พับ1พับ2พับ3เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ ห่อขนมเทียนของเรา ถ้าใบตองเขายังแข็งหน่อยหาอะไรทับไว้นะคะ เผื่อเวลาวางไว้แล้วเขาจะกระเดิด ห่อง่ายๆไม่ยากนะคะ นี่นะคะไม่ยากเลยขนมเทียนเรานะ แป้งนวดให้ได้อย่างนี้นะคะ นวดให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ แป้งนิ่มอร่อยแน่นอน รสชาติอร่อยแน่นอนนะคะ ทำตามสูตรนี้เป๊ะเลยนะคะ เราปั้นแล้วเราลงไปน้ำมันที่เราเตรียมไว้เลยนะ นี่นะคะทำห่อ พอเราห่อเสร็จแล้วเราเตรียมไปนึ่งกันเลยนะคะ เราเตรียมไปนึ่งกันเลย พอเรานึ่งขนมเสร็จมาแล้วนะคะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ นึ่งนะคะ เรามาแกะดูข้างในกันเลย นี่นะคะ ขนมเทียนโบราณเรานะคะ เราแกะดูร้อนๆเลยนะ อย่างเงี้ยจะร่อนมากเลยนะคะ ไม่ติดใบตองเลยนะ และแป้งจะนิ่มมากเลย พี่ปานชอบทานมากเลยตรงเนี้ย หอมใบตองมากๆเลยนะคะ นึ่งมาแล้วเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ เนี่ยแป้งนุ่ม ไส้นุ่มนะคะ เรามาลองชิมรสชาติกันเลย หวาน หวานกำลังดี ไส้พอดี อร่อย ทานด้วยกันแล้วอร่อยมาก ห่อเดียวไม่พอค่ะ ต้อง10ห่อแล้วล่ะ พี่ปานขอตัวไปทานขนมเทียนนะคะ ค่ะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกๆวันนะคะ ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ